เดี๋ยวมีอีกรวมทีเดียวเลยเพืนไปก็ไม่ได้กินอะไรหรอแล้วเดี๋ยวเรามาไปไหนต่อพี่ชาขออากทีเดียวเลยดีกว่าโอ้ยเขารีบกลับไหมเดี๋ยวเขารีบกลับไหมอเขากลับนะแต่เราแต่เราอยู่เวรานอนนี่เดี๋ยวเราอยู่เพื่อพี่ชาต้องสจงมือพี่ชาบางนี้หล่อจังเอนี้ เกิดเราเฮ้ยพออีกรอบันตอนี่ที่อะไรที่ใจคิดไม่ออกปะที่แชร์เจ็บพี่แชร์ไปเ่อะเลยโอ้โเอามาลับ้อานดบ้าบ้านแชร์บ้านตื่นมาก็แบบนี้แล้วอ โอ้ยตาฟองตัวโอ้อะไรเว้ยเคลื wow, ่อนง่ายโอ้ยหล่อหนิ <h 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 ่งหนิ่งทำไงดีวะโอ้ยหล่อเดี๋ยวแป๊บจุ๊บบ้านจุ๊บบ้านไม่ใช่จุ๊บบ้านจุ๊บบ้านจุ๊บบ้านนี่มันต้องแต่งแต่งหัวด้วยนะ